เห็นองค์มะยามมัง เพื่อนว่าเขาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าเทือเดียวเพิ่นว่าดอกกระเจียวกับจนแหล่จึงถือแพ้มาไม้ <coughs> ท่อสาวหมอลำจนล่าจะได้มาพบพ่อข้าวนี่มาร่วมกันมานี่บุญหลายสายเงาหมอลำหลายหูหลายคนหลายครูหลายคีมเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้พร้อม ด้วยหมอลำเดชะน้อยและคสิว่าน้องสาวหลาคือสิพูดไปเนาะแม่เนาะ คุณแม่ถาวร เนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็หมอลำเดชะน้อยกสิลำเล็กๆน้อยๆและกสิมอบให้แม่ถาวรและกสิหมอลำซีรีพรแน่หมอลำวันนี้แน่ผมจะขึ้นมาร่วมสิกันมาเลยหลังจากหมอลำเดชะน้อยลำ
คือต้องหันไม่ได้น้องเบิด
น้องเบิดเลยแม่นบอก
น้องเบิดคือต้องหัน
ห่อยคือบอกเป็นแกผู้เฒ่าตกใจที่นอกบ้านเนาะ <laughs> โอ้ ละนอ เอาละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่าพุทธคุณนังธัมมาคุณนังสังฆคุณนังคุณโนนาเกตเกาเกษา คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาปกมาบังให้มากัง กับท่านคนท่านลักเมืองอย่าได้เครื่องกากัดงัดกว่างกาคังยานั่นเด้อยาสีมาตันทางตันทางทางลำบทสีนำคุณจำทำเลิศไฟมาคำซอยสู้ตกบาปบูทานให้ทกเทียงย่ำเขาถามถากทายความรู้ผู้สอนไว้ใครจะถูกบองลำตำน้องแบบสิ่งไอ้คนน้องสินสมกลมกับไหวเป็นพออินพงกลมกับไหวเป็นพออินพมขอให้ลมพันพัดส่งไปถึงท่านในวันนี้ให้มีผมผู้หนึ่งว่าไปถึงทางใดแข็งผู้หัวคนลูกดันดอนบอนเหนียวมาหาถึงเวลาสมควรอีกครั้งก่อนมาสิไขความรู้ปัญญาเปิดป่องและจังของแม่น้ำที่ขึ้นเป็นลมกลมอีกครั้งไหวแม่คงกาคุณมีดอนมันดาผู้ถนอมเพียงเลี้ยงมีเพียงเจ้าคุณนูนาอาจคุณบาจักราชเจ้าแนวคำกำลงผู้โยทรงกำไฟบานดานคุณแม่ธรณีมังซอยผมวันนี้คุณมีแก้วหรือสีมาลัยโกดโกดมาเป็นดานกระแพงคำแก่ผมคมกลับแล้วตามสั่งผู้สอนคมกลับแล้วตามสั่งผู้สอนสิหันมาลุยก่อนมวนเบินฟ้าสิงชิงความว่าฉันกว่างแข่งบทแสดงอวดโอ้ เศร้าพีผู้เดายืนเป่าแค้นคู่พีผู้เดายืนเป่าแค้นคู่ให้ตะคู่คือกันสันความคู่ข้างสมควรจางเงินคำหลายหมื่นสมควรจางเงินคำหลายหมื่นคนเยินสนังจะเพียลาหอนขาอ่อนขาจะเพียลาหอนขา